คันเจ้าได้ขี่ช้างกั้งฮ่มเป็นพญา อย่าสู่ลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกล้า คันเจ้าเป็นนายหน้าอย่าทำโตฮ้ายมาดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ คันได้กินแกงไก่ต้ม อย่าลืมเมี่ยม อย่าลืมเมี่ยงแจ่วบักขามเด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูปิ้ง Fc นะครับเด้อมื้อนี้เด้อ ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้มาอยู่กันทรมครับผมมื้อนี้ พาคนป่วยมาหาหมอ มารักษาขาขาหัก หมอ รักษากระดูก แผนโบราณครับผม มื้อนี้สิถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้อง Fc ได้รับชมรับฟังเบิ่งว่าเพิ่น จะมีวิธีรักษาแบบใด ฝากให้พี่น้อง Fc ติดตามไว้เด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ แม่ตุ๊กรักษากระดูก อยู่กันทรมศรีสะเกษ มื้อนี้เดินทางไกลมาจากบุณฑริกครับผม มาจากบุณฑริก สิมารักษากระดูก เพิ่นสิรักษาแบบใดก็ขอให้พี่น้อง Fc ติดตามมาด้วยครับมื้อนี้เด้อ รักษาแบบโบราณครับผม แบบปัจจุบันก็รักษาคือกันครับผม มันสิลองมา มาเทื่อหนึ่งแล้วครับผม มาเทื่อหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้นครับผม มื้อนี้หมอเพิ่นนัดมาอีกรอบสอง มื้อนี้ตรงกับวันศุกร์ สิเซาหรือว่าสิทุเลาก็คอยให้ Fc ติดตามเด้อมื้อนั้น เพิ่นสิรักษาแบบใดแนวใดก็พี่น้อง Fc ติดตามเบิ่ง เออมื้อนี้ท่าน เข้ามารับชม รับฟังทางช่อง YouTube หมูปิ้ง Fc นะครับเด้อ อ่า ถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ว่าเพิ่นสิมีแนวทางรักษาแบบใด อืมมันสิถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดครับผม อืม ว่าสิไปหากินข้าวกินนี่ก่อนครับผม ตอนนี้เป็นเวลาสองโมงกว่าๆแล้วครับสองโมงกว่าๆแล้ว ครับผม ให้พี่น้อง Fc ฝากติดตามเลยนะครับเด้อมื้อนี้เป็นสิมีแนวทางรักษาแบบใด อืมรักษาแบบ หมอโบราณครับผม เพิ่นสิเป่าหรือเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดไงน้อง Fc ติดตามเบิ่งคอยติดตามเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ อืม ขออนุญาตถ่ายกล้องหน้านะครับเด้อบัดนี้เด้อครับผม ขอติดตามต่อไป เดี๋ยวเพิ่นรักษาแล้วก็ สิถ่ายเบิ่งรอบหนึ่งนะครับเด้ออ่า ตอนนี้ขอเวลาไปหากินข้าวก่อนครับผมหิวข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวเวลาต่อไปเพิ่นก็คอยติดตามต่อไปนะครับเด้อ ครับผม สวัสดีอีกรอบครับผม คนก็เริ่มหลั่งไหลมากแล้วครับผม ขึ้นมาแล้ว งานหมอแม่ตุ๊กรักษากระดูก แม่ตุ๊กรักษากระดูก นี่นะครับสถานที่ บ้านแม่ตุ๊กรักษากระดูก ส่วนมากคนที่เป็นกระดูกหรือว่ารักษาได้ทุกอย่างครับผม รักษาได้ทั้ง หมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นก็รักษาได้ครับผม อืม เกี่ยวคนถึงว่าเกี่ยวกับเส้นกับเอ็นครับผมเกี่ยว รักษากระดูกพากระดูก อืมคุณหมอคุณนวดเองเนาะบ้าน คุณหมอคุณนวดเองเนาะบ้าน อืม นี่นะครับผม บรรยากาศครับผม บรรยากาศฝนก็ตกลิ้นครับผมวันนี้ยามมื้อเช้าตกลิ้นเบิดคืนเลยครับผม นี่ล่ะบรรยากาศหน้าบ้านแม่ตุ๊กครับผมแม่ตุ๊กรักษากระดูก บ้านกอก กันทล่มครับผม เนี่ยหน้าบ้านแม่ ไอ สนใจสิมารักษากระดูกก็มาได้ได้เด้อครับเด้อนี่ล่ะบ้านแม่ตุ๊กครับผมหน้าบ้านแม่ตุ๊ก รักษากระดูก บ้านแม่ตุ๊กรักษากระดูกครับผม บรรยากาศ บรรยากาศรักษาก็จะเป็นแน่นอนครับผม บ้านแม่ตุ๊กรักษากระดูก นี่แหละครับผมบรรยากาศตอนนี้มันเสาร์คนมาท่านได้หลายครับผม อืม ฟังดนตรีเพราะๆนะครับเด้อ ฟังดนตรีเพราะๆไปพลางๆก่อน นี่ครับ บรรยากาศบ้านแม่ตุ๊ก รักษากระดูก อืม อืมมีแต่คนไข้คนป่วยแล้วเขามานั่งรอถ่าครับ
คือในเครื่องมือแล้วเนาะ
อืม หืม บรรยากาศกันอย่างนี้แหละครับผมหมอกำลังรักษาครับผม เป็นเป่าเป็นท่ายาน้ำมังอมนวด ผม ให้หมอร่างบริการ อ๋อ วิธีการรักษาของเผิดครับผม
ว่าหยัง ว่าหยัง โครงการล่วงหน้า เขาวางมาตรฐานไว้ เป็นน้ำแข็งอยู่ ตัวตกของใส่
เนี่ยครับผม สวัสดีนะครับเด้อท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ อ่านี่แหละแม่หมอแม่ตุ๊กรักษากระดูก หมอชื่อดังแห่งกันทรมศรีสะเกษ ครับผม อืมครับผมผ่าบรรยากาศครับผม อืมผ่าบรรยากาศอืม การรักษาแบบโบราณครับผม รักษาแบบโบราณ ฟังเพลงไปนำด้วยครับเด้อ
เออเดี๋ยวมาทันหอดคิว แข็ง เออ ถ้าเราควายมันไม่ได้ยิน
อืม
เอารถขาเลย
อืม
เดี๋ยวว่าแข็งแข็ง
อืมครับผม อืม
พ่อใหญ่กาแฟบ่ นี่ บ่ รอกันนั่นล่ะนี่ บ่
อืมภาพบรรยากาศแม่หมอรักษาวิธีกรรมของเพิ่นแล้วผม อันนี้ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับผมวิธีการรักษาบางคนก็ว่าดีนะครับผมบางคนก็ว่าดีนี่รักษาแบบโบราณครับผม ผู้ถือก็ว่าผู้ถือก็ว่าเศร้าแล้วผมบางคนก็ว่าเศร้าก็แล้วแต่ครับผมแล้วแต่โลกใครโลกมันครับผม นี่แหละวิธีการรักษาของเพิ่นนี่ครับผม อืม อืม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่รักษาแบบโบราณครับผม รักษาแบบโบราณ เนี่ย อีกน้อยคนก็สิหลายครับผม
โอ้ยาก จะเบียด
อืม อีกหน่อยคนก็สิมาหลายเนี่ยครับผม
หลงรักคุณเขาแล้วนะบอกบอกรับเดียว
นี่คือภาพบรรยากาศการรักษาของแม่หมอครับผม อ่าอันนี้แล้วแต่ อ่า
ตัวรถเดียวมันไม่ได้กิโลอีก แต่สักตัวสองอ่ะ คนมันติดไปที่บ้านที่เดียว
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับผม
ล
ลองมาพิสูจน์นี่ครับผมสิหายบ่หายก็สิฮู้แล้วครับผม นี่มาเทื่อที่สองแล้วเทื่อที่แรกย่างบ่ได้ แต่พ่อแม่หมอเฮ็ดให้ก็ย่างได้ครับผมมาเลย
ตัวต้องมา
นี่ คนป่วยก็แล้ว มารักษาหลายครับผม ไปแล้วผู้เมื่อก็มีครับผม ผู้มาแต่เสากลับก่อนนะกลับก่อนผู้มาแต่เสา ครับผมนั่นล่ะย่างไปแล้ว ครับผมผู้มาแต่เสากลับก่อนไปมาก่อนกลับก่อนครับผม เพราะว่าหมอมานัดอีกแล้วจะเศร้าได้แล้วว่าสั่น อ่าเศร้าแล้วว่าสั่นบ่ต้องมาอีกแล้วว่าสั่น อืมถ้ามีอาการกำเริบจะมาใหม่ พิธีกรรมการรักษาเพิ่นครับผม ครับผมพิธีกรรมของเพิ่นครับผม พิธีกรรมของเพิ่น
ถือไปก่อนถือไปก่อนพันหนึ่งขอตังค์บ่ โอ้ยคนมืดตื้อด้วยว่ะ ลุงพ่อว่า
นะแล้วเหรอบ่ เข้าอีกกี่วันนี้
ไม่นี่ไปจำ นะ
นี่หมอวัด อืม
ลงพ่อมา ว่าจะให้อีเมียลงไปื
อ ม อ่าพิธีกรรมการรักษาของเพิ่นก็แบบนี้แล้วครับผม แบบนี้ พิธีกรรมการรักษาของเพิ่นแบบนี้นะครับผม ตากับยายก็มานำมื้อนี้ตากับยาย ยายปวดเข่าสิมารักษา ตาปวดแขนก็สิมารักษาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดสิเซาบ่ อืมสำหรับผู้ขาหักเนี่ยดีขึ้นแล้วเพิ่นว่านี่บ่ได้มาอีกแล้ว ครับผม วิธีการรักษาเพิ่นก็แบบนี้ครับผม
เดี๋ยวกูไปส่งรถเดี๋ยวกูไปส่งกูก็สิไปปุ่นด้วยกันล่ะ
อ่ะ ใหญ่กำลังใจอยู่ไหม
อืม
หัวเข่าเท่านั้นล่ะ
อืม
ยาปาก ยาเกม
พิธีกรรม คุณหมอ สวัสดีนะครับเด้อแม่หมอเด้อ เขาไปเบิ่งเจ้าของเด้อส่อง YouTube เด้อ
ค่ะ
อ่าหมูปิ้ง Fc
อ๋อหมู
ครับผมเขาไปเบิ่งเจ้าของ ทุกคนแหละเขาไปเบิ่งเจ้าของเด้อ อืม มีคนไทยคือมาหน่อยเนี่ย ได้เห็นแล้วไหวบ่ อ่าครับผมจะได้กลับบ้านนะครับผมหมอเพิ่นว่ารักษาแล้วแล้วบ่ได้มาอีกแล้วแล้วเพิ่นว่าเศร้าแล้วเพิ่นว่า เศร้าแล้วทั้งตาทั้งยายก็บ่ได้เป็นหยังว่าซั่น อืม เศร้าแล้วครับผม นี่นะภาพบรรยากาศครับผมที่ บ้านแม่ตุกรักษากระดูกครับผม อืม บ้านแม่ตุกรักษากระดูก อืม
เกี่ยวช่วยนึงสงสัยที่ใส่เป็นปีเนาะ
อ่ายายเป็นจังไดเศร้าหรอบ่ เศร้าหรอบ่ เศร้าหรอบ่
เต้าตัวมันว่าบ่เป็นหยัง
โอ้บ่เป็นหยังบ่ได้มา อืมนี่สองตายายก็มารักษาว่าเศร้าแล้วว่าซั่นมาฮอดเศร้าเลย
บ่ได้เป็นหยัง
อืม เนี่ยแม่ยายเตี่ย อืม อ่า ฝากหอดยายแปมไปเด้อยายแปมอยากเศร้าเบาหวานก็มารักษานี่เด้อยายแปมเด้ออืม อ่าอยากเศร้าเบาหวานก็มานี่เด้อ
มันว่าบ่เป็นหยัง
บ่
เอาตัวบ่เป็น
นี่เราภาพบรรยากาศครับผมการรักษาของแม่หมอตุ๊กครับผม
เฮ็ด
อยู่กันทล่มครับผมบ้านกอกครับผมอืมนี่
เมื่อ
ครับผม
แล้วแล้ว
ภาพบรรยากาศ
แล้วแล้ว เจ้าก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
ข่อยก็บ่เป็นหยัง
เขาว่า
เออ
เป็นร้านเขาคงหมดบริคาเฟ่
อืม
ก็เป็นโลก
อืมภาพบรรยากาศแม่หมอ
เขาก็เฮ็ดเบิ่ง มันบ่ มันก็เจ็บธรรมดา
อืมนี่แหละเพื่อนก็รักษาแบบพื้นบ้านครับผม
เฒ่า มันก็เจ็บธรรมดาผู้เฒ่า
รักษาแบบพื้นบ้านอืม จากย่างบ่ได้ มาย่างได้ครับผมหน้าเหลือเสือไปโรงพยาบาลเพิ่นบอกว่าสิผ่า เออหน้าเหลือเสือครับผม โรงพยาบาลว่าสิผ่ามานี่บ่ได้ผ่าครับผมย่างได้เสยว่าซั่น เรียกว่าหมอเทวดาเท่านั้นแล้วครับผมอยู่กันทล่มเด้อผู้ใดอยากมารักษาก็มาเด้อ อืมผู้ใดอยากมาไกลๆมาไกลก็มาเด้อนี่ มาได้ทั่วทั้งสันมากันทล่มนี่แหละครับผม เอ่อ กด Google มาเลยครับผม Google Maps มาเลย จี พี เอส มาเลยบอกว่าบ้านแม่ตุ๊กรักษากระดูกว่าสันหอดเลยครับผม กด จี พี เอส มาเลย
เหมือนอ้ำ
กลับเด้อพ่อพี่น้อง Fc เอ้ย กลับบ้านแล้วมัน
ไปหาลูก
ครับผม
ไปล่ะ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
รถมันมา
เดี๋ยวกลับไปเศร้า คือแถวนี้ละ ภาพบรรยากาศบ้านแม่หมอกันแบบนี้แล้วครับผมเสร็จกลับแล้วครับผมมาเศร้าแล้วว่าสัน ตามหาโซเฟอร์คนครับผมโซเฟอร์ไปซ้ายนี่ โซเฟอร์ไปไสเนาะโซเฟอร์เนาะ โซเฟอร์หาย โซเฟอร์ไปไสเนาะโซเฟอร์เนาะ ครับผมนี่เราภาพบรรยากาศฝนตกลิ้นแสะๆครับผมบ้านแม่แม่ตุ๊กนะครับเด้อแม่ตุ๊กรักษากระดูกเด้อ ไปซิมารักษาก็กด จี พี เอส มาเลย บ้านแม่ตุ๊กรักษากระดูกว่าซั่น ไปจากมาจากมารักษาแบบ อืม ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ครับผม มามาแล้วล่ะมามามา ครับผม อ่าแล้วไหวมือนี่แต่กลับไหวมือนี่ อ่า คนป่วยมากอะแต่กลับไหวมือนี่ อืมซื้อบักพริกบ่อถุงเท่าไหร่อ่ะนี่ เออ บ่ อืม ครับผม ตามหาโชเฟอร์ ถ้าเบิ้นหาในบ่หูเลยเมื่อกี้นี่นะไปแล้วเด้อครับเมื่อเด้อบาทเด้อ เมื่อแล้วเมื่อหน้า ออกกันใหม่ เมื่อแล้วเมื่อแล้วบาทนี่ ไปแล้วเด้อแม่หมอเด้อไปแล้วไปแล้วไปแล้วเด้อ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ เด้อ อ่า จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เด้อพี่น้อง Fc เด้อไปแล้วจบคลิปแล้วกลับบ้านแล้วครับผม กลับบ้านล่ะพ้อกันคลิปหน้าครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับ เด้อโชคดีมีชัยเด้อครับ เด้อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมื้อนี้ การมาหาหมอนี่ก็กลับแล้วครับ